สวัสดีครับ พบกับผม P สุรเชษฐ์เหมือนเดิมนะครับ ก็ เราก็จะอยู่ในคลิปของชุดที่มีชื่อว่ารู้จักกับโรคแอสเพอร์เกอร์ไปกับ P สุรเชษฐ์นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ทำให้เรารู้จักกับโรคแอสเพอร์เกอร์มากขึ้น วันนี้จะเป็นตอนที่ สิบ นะ จะชื่อตอนว่า ชีวิตของการโดนแกล้งอ่า โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะโอเค ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกอะผมผมมันอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะทำคลิปตามบทความที่ชื่อว่า The Asperger by P สุรเชษฐ์นะอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นบทความที่จะบอกก็เป็นบทความเดียวกันนี่แหละที่บอกของเรื่องราวของ Asperger กันเหมือนกัน แต่ว่า อันนั้นเราก็จะเป็นบทความดั้งเดิมของเราแล้วเราก็จะมาอัดคลิป ต่อนะอัดคลิปที่จะพูดตามบทความนั้นเพื่อให้หลายๆคนที่ไม่อยากอ่านเขาอยากฟังคลิปมากกว่าก็ให้เขาได้ฟังคลิปกันอ่าทีนี้ ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยของบทความเนี่ยผมกะจะไม่พูดถึงเรื่องของการโดนแกล้งเพราะว่าผมมองว่าการโดนแกล้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของเด็กพิเศษโดยตรงอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นปัญหาของใครก็ได้มันเป็นปัญหาของตัวเด็กก็ได้หรือปัญหาของผู้ถูกแกล้งหรือว่าเป็นปัญหาที่สภาพแวดล้อมเป็นปัญหาของโรงเรียนหรือเป็นปัญหาของสังคมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันกว้างเกินที่เราจะมาระบุเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเออเรื่องของการโดนแกล้งเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นเพราะเพราะเป็นเด็กพิเศษเลยโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันกว้างเกินไปที่จะระบุแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าผมจะไม่เอาเรื่องของการโดนแกล้งมาใส่แต่เนื่องจากมีหลายๆคนเรียกร้องมีหลายๆคนเนี่ยอยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่องการโดนแกล้งซึ่งผมมองว่าเออ มันก็เกี่ยวนะมันก็จะมีบางมุมที่ว่าเออเพราะเป็นเด็กพิเศษเลยมีโอกาสโดนแกล้งได้มากขึ้นมันอาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่า ไม่สามารถที่จะพูดตรงๆได้ว่าเพราะเป็นเด็กพิเศษเลยโดนแกล้งมันพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าเพราะเป็นเด็กพิเศษเลยมีโอกาสโดนแกล้งมากขึ้นเออถ้าพูดแบบนี้มันพูดได้ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าในเมื่อมีคนสนใจเรียกร้องกันงั้นก็ใส่ลงมางั้นงั้นผมก็เลยเขียนบทความตอนนี้ขึ้นมาอ่าตอนเรื่องของชีวิตของการโดนแกล้งชีวิตกับการโดนแกล้งขึ้นมาโอเคแล้วเราก็จะมาพูดในคลิปนี้กันเกี่ยวกับเรื่องของการโดนแกล้งนะโอเคก็คลิปนี้ก็ ก็จะพูดประมาณว่าเกี่ยวกับว่าคือต้องบอกก่อนว่าเด็กพิเศษเนี่ยมันมีโอกาสโดนแกล้งมากกว่าคนทั่วไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีอาการที่ว่าแบบแบบมันดูแล้วมันแบบมันดูมึนๆอ่ะมันดูพูดตรงๆมันดูเออเอออ่ะเออมันดูแบบ ทื่อๆไม่ค่อยทันคนคุยอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือหรือไม่ว่าจะเป็นมองจากภายนอกหน้าตาอย่างเงี้ยหน้าตาเนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณเป็นอะไรถ้าเป็นดาวน์ซินโดรมเอออาจจะบอกได้แต่ว่าถ้าเป็นออทิสติกเนี้ยมันบอกไม่ได้หรอกว่าหน้าตาเป็นออแต่ว่ามันดูจากการแสดงสีหน้าที่แบบหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยแสดงสีหน้าไม่เป็นอะไรเงี้ยดูอารมณ์ไม่เป็นแสดงอารมณ์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างรวมถึงหัวร้อนง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเออมันมีโอกาสถูกแกล้งได้ง่ายขึ้นเอออะไรเงี้ยเออก็ก็มันก็จะทำให้มีโอกาสถูกแกล้งทีนี้เนี่ยผมมองว่าการแกล้งมันก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกายวาจาจิตใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกเราอ่ะมันมีโอกาสโดนแกล้งได้ได้ได้อยู่แล้วเออแล้วก็ ก็อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องทั่วๆไปเนาะก็อาจจะแบบไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องโดนแกล้งในลักษณะที่ว่าอาจสมมุติโดนแกล้งแกล้งด้วยคำพูดอย่างเงี้ยบางคนอาจจะโดนแกล้งด้วยการทำร้ายร่างกายก็มีใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยอาจจะโดนแกล้งด้วยคำพูดอย่างเงี้ยซึ่งการโดนแกล้งด้วยคำพูดเนี่ยจริงๆเนี่ยพวกเราที่เป็นเด็กพิเศษอะโดนกันเกือบทุกคนครับโดนกันเกือบหมดไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ว่าแบบบางคนไม่เข้าใจไอ้โรคจิตอย่างเงี้ยไอ้บ้าอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมหรือว่าไอ้เอ๋ออย่างเงี้ยก็มีหรือว่าแบบไอ้พิการอย่างเงี้ยก็มีคำพูดพวกนี้มันมีหมดพวกเราเนี่ยโดนกันอยู่แล้วทีนี้ถ้าเป็นการแกล้งทางร่างกายอ่ะอันนี้ก็ว่าไปไปแจ้งความหรืออะไรก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดเป็นการแกล้งทางจิตทางทางทางไม่ใช่ทางอาจจะเป็นสิ่งที่กระทบกับจิตใจแต่ว่าเป็นทางวาจาอย่างเงี้ยโดนด่าเงี้ยไอ้พิการอะไรเงี้ยไอ้เอ๋ออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆโดนเนี่ยโดนกันหมดอะซึ่งมันก็จะไปแจ้งความอะไรก็ลำบากใช่ไหมแล้วก็ มันมันไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นด้วยไงมันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นด้วยไงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราแบบก็ไม่ชอบกันนะผมก็จะบอกตรงๆว่า ก็ต้องทำใจอะครับเอาจริงๆผมก็โดนผมก็โดนนะแล้วก็โดนแม้กระทั่งญาติกันก็ยังยังด่ากันเลยยังบูลลี่กันเลยทีนี้ถ้าโดนแบบเนี้ย ทำใจเถอะครับเพราะว่าเราไม่มีเราไม่เราเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำยังไงกับคนแบบนั้นนะมันเป็นมันไม่ได้เป็นความผิดของเรามันเป็นความผิดของเขาอะคือเขาเขาเราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรกับในชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้างอะเอออะไรที่ทำให้เขาแบบทำแบบนั้นอะเขาอาจจะเจอเรื่องร้ายๆหรือเจอเรื่องที่ทำให้เขาเจ็บปวดในชีวิตมาแล้วเขาเลยแบบมาลงกับเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเขาอาจจะแบบยังไงอะคือคนเนี้ยบางคนเนี่ย ชอบทำให้คนอื่นอะกดให้คนอื่นอะต่ำกว่าตัวเองแต่ในความเป็นจริงอะตัวเองก็ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นหรอกแต่ชอบกดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเองก็ชอบใช้คำพูดแบบนี้ใส่คนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราฝึกให้จิตใจเราเข้มแข็งเออเรามองอย่างนี้ดีกว่าว่ามันจะฝึกให้เราให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งถ้าคุณมีลูกคุณก็ต้องสอนลูกว่านี่คือธรรมชาติของคน นี่คือสิ่งที่จะต้องแบบเข้าใจอ่ะแล้วก็เรียนรู้ในในชีวิตต่อไปในการอยู่ร่วมกับสังคมต่อไปว่าในชีวิตของเราอ่ะยังไงเราก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเออมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบฝึกจิตใจเราอ่ะเออฝึกจิตใจให้เราแบบเข้มแข็งมากขึ้นให้เราแบบ ให้เราแบบยังไงดีอ่ะคือให้เราแบบรู้แต่ทันสังคมอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราไม่รู้เราจะทำยังไงกับคนแบบนั้นอ่ะถ้าเกิดเราจะด่ากลับไปหรือว่าเราจะอะไรกลับไปมันก็ยิ่งไม่จบอ่ะเออผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยคนเราอ่ะมันมีปากอ่ะมันอยากพูดอะไรมันก็พูดได้ทั้งนั้นน่ะในเมื่อมันมีปากแล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถ้ามันจะปากหมามันจะอะไรเงี้ยก็ก็ช่างช่างแม่งมันเถอะเออเราอย่าไปใส่ใจมันเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองเป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วว่าอ่ะถึงเราเราพิการจริงๆขึ้นมาหรือเราแบบเอออะไรเงี้ยเราเราเราเป็นเด็กพิเศษอย่างเงี้ยแล้วแล้วยังไงอ่ะคือคือมันเดือดร้อนอะไรมึงอ่ะนักหนาเอออะไรเงี้ยคือคือสุดท้ายเนี่ยอ่ะถึงว่าชีวิตมึงเดือดร้อนก็จริงอ่ะแต่แบบก็กูเป็นแบบนี้เราจะให้ทำยังไงอ่ะนึกออกใช่ไหมมันเป็นความแบบมันเป็นความที่ว่าแบบมันเป็นจุดด้อยอย่างนึงแต่ว่ากูก็มีจุดเด่นบางอย่างที่กูเหนือกว่ามึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วยังไงอ่ะคือชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อ่ะมันมันมันทำอะไรไม่ได้อ่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่ามาใช้ชีวิตคุณอย่ามาใช้วิธีที่ว่าเฮ้ยถ้า คนนี้นะดูด้อยกว่าคนนี้คนนี้ดูด้อยกว่าตัวเองคุณก็เลยกดเขาอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยมันสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนกลับไปแหละเออว่าไอคนที่บูลลี่คนอื่นนะสุดท้ายก็สะท้อนกลับไปว่าตัวมึงเป็นยังไงตัวมึงดีแค่ไหนเออสุดท้ายมันก็เป็นการสะท้อนกลับไปอยู่ดีอะสุดท้ายมันก็เป็นการประจานตัวมันเองอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากอะอย่างที่ผมบอกไปอะคนมันมีปากมันอยากพูดอะไรให้มันพูดไปเถอะเนาะอย่าไปใส่ใจอะไรมันมากอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องสอนน้องๆให้เขาเรียนรู้ต่อไปว่าในอนาคตเขาอาจจะต้องเจอแบบนี้ต่อไป แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคนพวกนี้มากเพราะสุดท้ายเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเองเป็นยังไงเรามีจุดเด่นยังไงเออ โอเค ทีนี้เนี่ยมันก็เลยสะท้อนมาอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนสนใจก็คือ เด็กพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นอ่ะมันก็เป็นกันตั้งแต่เกิดอะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องผ่านชีวิตของวัยเรียนมาก่อนผ่านชีวิตในโรงเรียนมาก่อนมันก็เลยมีการแกล้งอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นคือการแกล้งในโรงเรียนก็ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละแค่ว่าอันนี้เราจะเจาะลึกเข้ามาในโรงเรียนว่าเด็กพิเศษหลายๆคนเนี่ยก็เจอกันหมดไม่ว่าจะเป็นเรียนในโรงเรียนอย่างผมเคยคุยกับคนที่เรียนในโรงเรียนการศึกษาพิเศษอะ เพื่อนที่เรียนในการศึกษาพิเศษเขาบอกบางทีเด็กออทิสติกก็บูลลี่กันเองเด็กออทิสติกก็ก็กดกันเองอะเอออะไรเงี้ยเด็กเด็กเด็กออทิสติกก็แกล้งกันเองอะไรเงี้ยเหยียดกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่เรียนร่วมมันก็มีอยู่แล้วว่าคนปกติบางคนเขาก็มาเหยียดเด็กพิเศษเนี้ยหรืออย่างผมเนี้ยผมเรียนในโรงเรียนปกติมันก็มีอยู่แล้วที่ว่าคนอื่นก็เพื่อนที่เป็นคนปกติคนอื่นทั่วไปเขาก็มาเหยียดเราเอออย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โดนเหยียดเรื่องของเด็กพิเศษมากนะเพราะว่าเพื่อนเขาไม่รู้ว่าเราเป็นเด็กพิเศษทีนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าเออในในโรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็มีการบูลลี่กันเกิดขึ้นเอออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละว่าสุดท้ายเนี่ย เราก็ ถ้าเรื่องไหนที่มันเกินเลยเราก็ต้องจัดการแล้วก็ต้องคุยกับครูอะไรเงี้ยให้รู้เรื่องว่าแบบแบบนี้มันเกินเลยไปอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นการจัดการทั้งระบบอะครับอ่ะผมไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะเพราะมันยาวเกินไปแต่ผมจะบอกก่อนว่ามันต้องเป็นการจัดการทั้งระบบก็คือ ถ้าเกิดมีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นในโรงเรียนเยอะอะไรเงี้ยโรงเรียนเนี่ยจะต้องจัดการทำเรียกว่าการทำการปรับพฤติกรรมของเด็กอะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นรายละเอียดอีกทีนึงซึ่งซึ่งมันจะต้องปรับกันทั้งระบบเลยอ่ะแต่ว่าผมไม่พูดกันตรงนั้นแล้วกันแต่แต่ว่าผมจะมาพูดในมุมเฉพาะของตัวเด็กที่โดนแกล้งอย่างเดียวพอแล้วอ่าทีนี้ทีนี้เด็กเด็กอย่างพวกเราเนี่ยในโรงเรียนมันก็จะโดนอ่ะอย่างผมเนี่ยเพื่อนก็ไม่ผมไม่ได้บอกใครว่าผมเด็กพิเศษผมไม่ได้บอกใครว่าผมเป็นแอสเพอร์เกอร์แต่ว่ามันก็คืออาการของแอสเพอร์เกอร์มันก็ออกอ่ะก็คือเขาก็เห็นว่าเราอ่ะดูมึนๆเราดูเออเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แกล้งเราเพราะมันดูน่าแกล้งอ่ะมันดูแบบมันมีจุดที่น่าแกล้งแล้วผมอ่ะคือคือผมอ่ะเป็นคนที่ยอมคนผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสู้คนอ่ะทีนี้เนี่ยพอยอมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบเรียกว่าไงอ่ะมันก็เลยแบบไปต่อเลยอ่ะเออทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบจากโดนแกล้งแล้วเรายอมพอเรายอมปุ๊บมันก็เลยยิ่งแบบทำให้ได้ใจมันก็ยิ่งแกล้งมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าโดนแกล้งหนักเลยอะไรเงี้ยแล้วพอเราจะสู้ถึงจุดนั้นมันก็สู้ไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะว่าแบบโดนหมาหมู่ด้วยแล้วไอ้แต่ละตัวที่แกล้งๆคือตัวหนักๆทั้งนั้นทีเนี้ยจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือผมจะบอกว่าเรา เราจะบอกได้เลยว่าไอ้ปัญหาอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่ปัญหาจากตัวเราอะไอ้ตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวดึงดูดน่าแกล้ง นี่คือปัญหาของเราซึ่งการที่เราจะทำให้มันดูดึงดูดน่าแกล้งน้อยลงอะมันก็ต้องทำการรักษาให้อาการของโรคมันน้อยลงแต่ต้องยอมรับตรงๆว่ารักษาดีแค่ไหนอะถึงแม้รักษาดีแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องมีอาการนิดๆอยู่บ้างแต่อย่างของผมเนี่ยอาการมันก็เห็นพอสมควรมันก็เลยเป็นตัวดึงดูดทำให้แบบยิ่งน่าแกล้งมันดูเออเออเว้ยมันดูมึนๆมันดูแบบทื่อๆไม่ทันคนมันดูแบบยังไงดีอะหน้าตบหน้าตีหน้ากระทืบอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็โดนกระทืบจริงๆแล้วแต่แต่ตัวที่มากระทืบแต่ละตัวที่มากระทืบกูเนี่ยนะก็คือเป็นตัวที่แบบหนักๆทั้งนั้นอะ hardcore ทั้งนั้นอะซึ่งผมจะบอกเลยว่าไอ้ปัญหาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่ตัวเด็กเป็นปัญหาของผู้ที่มาแกล้งเรามันมีปัญหาของมันเองอยู่แล้วมันจะเป็นพวกอารมณ์รุนแรงคือเราเราตอบไม่ได้หรอกว่าไอ้คนที่มาแกล้งเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ไปตั้งเราไม่มีข้อมูลที่จะไปวิเคราะห์เขาขนาดนั้นได้มันอาจจะเป็นปัญหาตั้งแต่พันธุกรรมของเขาเลยก็ได้เพราะว่าบางคนมันมีเรื่องของพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเลี้ยงดูของเขาปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ของเขาหรือปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองของเขาในการยับยั้งอารมณ์ในการเออในการยับยั้งอารมณ์ควบคุมทำให้เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ทำให้เขาแบบเวลาใส่ใครก็ใส่เลยอะไรเงี้ยแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรเงี้ยแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยนึกออกป่ะหัวร้อนต้องแกล้งคนอื่นต้องทำร้ายคนอื่นอะไรเงี้ยอ่าแต่อันนั้นน่ะเป็นเป็นปัญหาของเขามันไม่ใช่ปัญหาของเราอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าในมุมมองของเราเนี่ยมันก็ ก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้ของเราไปทีนี้ด้วยความที่ว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ดูน่าแกล้งแต่ว่าในทางเดียวกันเนี่ยยอมง่ายก็จริงทำให้โดนแกล้งเยอะแต่ว่าในทางเดียวกันอ่ะเราเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเรียกไงเรามองโลกในแง่ดีอ่ะมันก็เลยทำให้สุดท้ายพอแกล้งพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บแบบเพื่อนเขาก็ไม่แกล้งต่อละเขาก็แบบเออเขาก็เป็นเพื่อนกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปเออแต่ว่าเทคนิคเนี้ยบางคนก็ใช้ได้ผลนะบางทียอมอ่ะไปสักระยะหนึ่งอ่ะก็ก็ก็แบบยังไงอ่ะก็ก็จะทำให้เราแบบ อาจจะต้องโดนแกล้งสักนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมันก็จะหยุดแกล้งไปเองก็ได้ผลแต่บางคนอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ผลเพราะว่าผมโดนแกล้งตั้งแต่มหนึ่งมมสองเนี่ยโดนหนักมากเอออะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบถึงเกือบมปลายเลยอ่ะมันถึงจะแกล้งน้อยลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการยอมมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะถ้าเรายอมมากๆไปเนี่ยเราเสี่ยงหลายอย่างนะครับเสี่ยงที่ตัวเราเองอ่ะจะแบบเสีย self-esteem อะไรเงี้ยแบบตัวเราจะเสียตัวตนของเราหรือตัวเราอาจจะเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยเพราะเด็กเด็กพิเศษหลายๆคนก็เป็นซึมเศร้าเพราะเงี้ยโดนบูลลี่มากๆจนกระทั่งแบบโดนกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยอะไรเงี้ยหรือบางคนเนี่ยเป็นพวกเก็บกดอะไรเงี้ยซึ่งมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราอีกทีนึงอ่า โอเคทีนี้มันก็จะมีเด็กพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งเด็กพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งไอ้กลุ่มแรกคือกลุ่มพวกยอมนะก็คือผมก็เป็นกลุ่มพวกยอมทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพวกไม่ยอมต้องยอมรับว่าคนเด็กต้องยอมรับว่าเด็กพิเศษหลายๆคนเนี่ยก็เป็นพวกอารมณ์รุนแรงหัวรุนแรงอย่างที่ผมบอกไปว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่หัวร้อนง่ายอย่างนั้นซึ่งกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนที่แบบ สู้มามึงสู้ปากูก็สู้กลับแบบอะไรเงี้ยแบบนึกออกป่ะตาต่อตาฟันต่อฟันเงี้ยมึงแรงมากูก็แรงกลับอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาที่ไม่จบเพราะแม่งก็จะเป็นการชกต่อยอะไรกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกอยู่ดีแต่ข้อดีของมันก็คือมันอาจจะไม่ถูกกดหรือมันอาจจะไม่ได้เป็นซึมเศร้าหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมันอาจจะแบบยังไงเดียเป็นพวกเสพความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กพิเศษบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกแกล้งแต่กลายเป็นคนแกล้งเขาก็มีเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นพวกแบบหัวรุนแรง hardcore อย่างเงี้ยหรือแบบไม่เข้าใจสังคมอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งแบบทำให้เราแบบนึกออกป่ะมันก็จะยิ่งแรงขึ้นแล้วกลายเป็นว่าแบบบางทีเราเป็นคนไปแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ยก็มีอย่างผมก็มีมีรุ่นน้องนะที่พอรู้จักกันที่เป็นแอสเพอร์เกอร์เหมือนกันเนี่ยก็ก็เป็นอย่างนั้นก็มีก็คือเขาอาจจะไม่ได้แกล้งคนอื่นสักทีเดียวหรอกแต่ว่าถ้าใครมาแกล้งเขาเขาก็ซัดกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นเรื่องกันอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาซัดครูก็มีเอออะไรเงี้ยบางทีแบบไม่พอใจก็ซัดครูเลยเพราะว่าเขาไม่ยอมอ่ะแล้วเขาหัวร้อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีครูไปพูดจาไม่ถูกใจเขาเขาก็ซัดครูเลยอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นต่อยครูนะแต่แบบอาจจะแค่ด่าครูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออหรือแม้กระทั่งแบบใครอะอย่างชอนอย่างเงี้ยชอนเขาก็เขาก็บอกใช่ไหมในในในรายการบูสดี้ว่าเขาก็เป็นแอสเพอร์เกอร์อย่างเงี้ยแล้วแล้วสิ่งที่เขาก่อนหน้านี้ที่เขาเจอคืออะไรก่อนหน้านี้ก็คือแบบเขาก็เป็นคนที่แบบสู้คนนะใครแกล้งเขาเขาก็อัดกลับแล้วเขามวยเป็นด้วยไงเพราะฉะนั้นเขาก็ซัดกลับอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบแต่ผมมองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองรูปแบบอะทั้งการยอมและการต่อสู้กลับอะหรือการอาจจะเป็นการบูลลี่คนอื่นบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสองวิธีเนี้ยผมมองว่ามันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องสักทีเดียว ผมมองว่าสุดท้ายมันเป็นมันเป็นวิธีที่สามที่จะช่วยทำให้เราแบบ แก้ไขได้ในระดับที่ดูแล้ว win-win ทั้งคู่เออดูแล้วแบบช่วยช่วยทำให้เราอ่ะดีขึ้นด้วยและคนอื่นก็ได้ประโยชน์คนอื่นคนอื่นก็จะแกล้งน้อยลงเพราะเขามองว่าเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเออวิธีที่สามก็คือเรื่องของการทำให้เราอ่ะสร้างจุดเด่นขึ้นมาต้องต้องบอกก่อนว่าเด็กพิเศษอย่างหลายๆคนเนี่ยมีจุดด้อยหลายๆเรื่องแต่เขาก็มีจุดเด่นบางเรื่องที่เด่นกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นอ่ะวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยเราได้ก็คือเราก็ต้องดึงจุดเด่นของตัวเองอ่ะให้มันเด่นขึ้นมา เออก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้คนอื่นเนี่ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองและคนอื่นก็เห็นคุณค่าเรามากขึ้นก็จะช่วยทำให้คนอื่นเนี่ยบูลลี่เราน้อยลงด้วยเอออันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยเราได้ยิ่งขึ้นคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ได้อาจจะเก่งแค่บางวิชาอย่างเงี้ยหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องดนตรีก็ได้หรือเรื่องเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรของคุณก็ได้เพราะเราก็มีหลายๆหลายๆแบบอยู่แล้วอย่างคนที่เป็นออทิสติกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบร้อยคนร้อยแบบอ่ะจะมีความเก่งร้อยแบบอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะร้อยคนร้อยแบบเก่งคนละด้านกันอะไรเงี้ยคุณก็ใช้ด้านที่คุณเก่งอ่ะในการดันตัวเองขึ้นมาให้ดูเหนือกว่าคนอื่นเออผมไม่ได้ให้คุณอวดคนอื่นนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีจุดเด่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอมีจุดเด่นอะคนอื่นนะจะแกล้งคุณน้อยลงเพราะเขาจะมองเห็นจุดเด่นของคุณมากขึ้นเขาจะเห็นค่าของคุณมากขึ้นเพิ่ม self-esteem ให้กับตัวเองด้วยเออมันทำให้ตัวเองมีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเผลอๆทำไปทำมาสมมติคุณเก่งบางวิชาเช่นเก่งคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยไอ้เพื่อนที่จะแกล้งคุณอ่ะกลายเป็นว่ามันไม่แกล้งคุณละเพราะว่ามันต้องให้คุณอ่ะมาช่วยเพราะไอ้คนที่แกล้งส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกมันก็จะมีบางคนที่เรียนเก่งนะแต่ว่า คนที่แกล้งคนส่วนใหญ่มันก็จะไม่ใช่แนวเด็กเด็กเนิร์สอะไรพวกนี้ไงนึกออกว่าเด็กเนิร์สเด็กเรียนมันก็จะไม่ค่อยแกล้งคนอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่แกล้งคนเนี่ยบางทีอาจจะแค่เรียนกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไปเด่นเรื่องอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอคนที่แกล้งคนอาจจะต้องมาแบบง้อเราอ่ะให้เราช่วยสอนมันหน่อยให้เราช่วยช่วยมันแบบทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมช่วยช่วยติวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นการสร้างจุดเด่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวิธีนี้ค่อนข้างจะได้ผล อืมทีนี้ต้องบอกก่อนว่าสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะหนีการบูลลี่ไม่พ้นผมก็ได้พูดไปในก่อนหน้านี้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่านี่แหละคือมนุษย์ นี่แหละคือธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละคือสันดานของมนุษย์มันเป็นแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือธรรมชาติที่เราจะต้องเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้เราต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละเออถ้ามันลุกล้ำเรามากเกินไป คุณมีกฎโรงเรียนใช่ไหมคุณมีครูฝ่ายปกครองคุณจัดการถ้าเป็นสังคมภายนอกมีกฎหมายคุณใช้กฎหมายจัดการแต่ถ้าเกิดมันแบบไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วแบบคุณ ฝึกใจอ่ะฝึกจิตใจให้ให้ปล่อยได้ให้ยอมรับสภาพได้ก็ปล่อยมันไปธรรมชาติของคนมันเป็นแบบนี้คนไม่ได้ดีเสมอไป อืมเราเราต้อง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 ฝึกจิตใจตัวเราเองว่านี่แหละคือความเป็นมนุษย์มันเป็นแบบนี้แหละสุดท้ายเราเราเราก็ต้องแบบทำการฝึกเราให้มันเป็นแบบมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะช่วยทำให้เราแบบเข้าใจมนุษย์มากยิ่งขึ้นสุดท้ายมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะโอเคผมผมขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกันว่าอันนี้จะเกี่ยวโยงด้วยก็คือมันอาจจะทำให้โดนแกล้งได้ก็คือถ้าเกิดมันมีกิจกรรมบางกิจกรรมอย่างเช่นกีฬาสีรับน้องอย่างเงี้ยเออ เด็กอย่างพวกเราบางคนก็จะมีปัญหาเพราะว่าไม่ชอบกิจกรรมเข้าร่วมไม่ได้ก็ก็แล้วแต่คนแล้วละกันเนาะอันนี้ว่าว่าจะจัดการยังไงทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณแบบพอเข้าร่วมได้แล้วอยากอยากลองเนี้ยก็ลองดูแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ก็ ก็ต้องไปปรึกษากับครูหรือกับอาจารย์อย่างเงี้ยว่าแบบเออเด็กคนนี้มีปัญหาแล้วพ่อแม่อาจจะต้องไปคุยอะไรเงี้ยว่าแบบเออน้องเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะไม่ต้องเข้าร่วมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่เข้าร่วมก็จะโดนคนอื่นอย่างนี้อีกใช่ไหมหรือหรือแบบถึงเข้าร่วมก็อาจจะโดนแกล้งก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้คุณก็ต้องแบบ ต้องต้องจัดการอันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงว่าจะทำยังไงนะเพราะว่าผมเป็นคนที่มันมีทางเลือกเสมอคือคือกีฬาสีเงี้ยผมไม่ชอบผมก็ก็ต้องเข้าอ่ะแต่ว่ามันมันก็อาจจะไม่ได้เข้าอะไรเยอะแยะกับเขาอะไรเงี้ยหรือแล้วก็ผมผมก็พอจะเข้าได้บ้างอะไรเงี้ยหรืออย่างรับน้องเงี้ยผมไม่ชอบผมก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันต้องฝืนใจเข้าอันนี้คุณต้องลองผมก็ไม่รู้เลยกันว่าจะทำยังไงนะแต่ผมเข้าใจอะว่าถ้าฝืนใจเข้ามันเข้าได้ยากเออ แต่ว่าถ้าเกิดพอที่จะฝืนใจได้ก็ลองฝืนใจดูอย่างกีฬาสีเงี้ยผมเคยเป็นสแตนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชอบการเป็นสแตนแต่ว่าผมก็ฝืนใจที่จะเป็นอะไรเงี้ยแต่ฝืนใจก็คือฝืนใจด้วยความเต็มฝืนฝืนใจแล้วก็ตั้งใจนะไม่ใช่ฝืนใจแล้วก็ทำห่วยๆไปนะไม่ได้นะคือฝืนใจแล้วก็ตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปผมก็ไม่ชอบหรอกการเป็นสแตนอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้แกล้งเราจนแบบแกล้งเราจนตายหรอกอะไรเงี้ยอืมเขาก็อาจจะมีแกล้งบ้างแซวบ้างอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะก็ก็ก็อันนี้ก็บอกไว้กันถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมที่มันแกล้งกันแรงขนาดนั้นจริงๆอ่ะถ้าหนีได้ก็หนีเพราะว่าสังคมแบบนั้นไม่ดีหรอกถ้าคุณรุนแรงกลับไปคุณเสพความรุนแรง มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อคุณ หรือคุณอาจจะติดติดความรุนแรงแล้วก็แสดงความก้าวร้าวออกมากับคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ติดความรุนแรง แต่ถ้าเกิดคุณแบบ เก็บกดอย่างเงี้ย หรือคุณ มีอาการเศร้าอย่างเงี้ย ทนจนทำให้แบบเศร้าจนหรือเป็นซึมเศร้าขึ้นมา มันก็ไม่ดีอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายอยู่ในสังคมที่แบบบูลลี่จัดๆเนี่ยถ้าหนีได้ก็หนีเถอะนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีต่อจิตใจหรอกไม่ว่าจะแสดงออกด้วยวิธีไหนอะเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการโดนแกล้งซะเดียวแต่ว่าขอปิดท้ายไว้ในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่า ในบทความมันเป็นตัวปิดท้ายเนาะก็คือเรื่องของการสอบ แกด แพด อ่าคือในในบ้านเราเนี่ยผมไม่รู้ว่า ตอนนี้มันก็จะมีการสอบ แกด แพด อยู่ แล้วแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะจบลงยังไงในอนาคต แต่ณปัจจุบันนี้มันมี แกด แพด อยู่ผมก็เลยจะพูด เพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้ก็คือเรื่องของ แกด ภาษาไทยที่เราเรียกกันว่า แกด เชื่อมโยง คือคือ แกด เชื่อมโยงเนี่ยยากครับ เพราะว่ามันจะต้องแบบคุณต้องจับเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็แล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องใช่ไหมทีเนี้ยพวกเราเนี่ยคนที่เป็น แอสเพอร์เกอร์ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่อง แกด เชื่อมโยงก็คือทำไม่ได้ อย่างผมเนี้ยผมซ้อมนะผมฝึกก่อนนะก่อนที่จะทำ แกด เชื่อมโยงผมซ้อมอย่างเต็มที่เลยนะสุดท้ายผมก็ทำไม่ได้อะคือเพื่อนที่ช่วยกันนะเพื่อนที่ช่วยติวให้ผมเขายังงงเลยว่าทำไมแบบทำไม่ได้ คือผมเชื่อมโยงอะไรแบบผมมองอะไรไม่ออกเลย เพราะว่ามันไม่ได้เห็นภาพเป็นอะไรที่มันตรงๆ หรือแบบชัดเจนหรือว่าอันนี้คืออันนี้อะไรเงี้ยมันเป็นการเชื่อมโยงแบบ ต้องเป็นเป็นเป็นความหมายแฝงหรือเป็นการเชื่อมโยงที่แบบแฝงหลายหลายครั้งหรือแฝงซ้อนกันไปซ้อนกันมาอะไรเงี้ยซึ่งมันยากมากอะครับเออสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ว่าผมเรียนเอกชนเนี่ยผมเลยไม่สนใจคะแนน แกด ก็ช่างมันแต่ผมจำได้ว่าเต็มร้อยห้าสิบอะผมน่าจะได้แค่สามสิบเองอะเพราะผมมั่วหมดเลยอะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละก็คือ เราไม่ได้ใช้คะแนนเนี่ยเพราะเราเรียนเอกชนสุดท้ายอะก็เลยช่างมันก็เลยทิ้งไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องใช้เนี่ยอันเนี้ยคุณต้องลองไปคุยกับคุณหมอแล้วล่ะว่าจะทำยังไงหรือคุณอาจจะต้องปรับแผนหรือถ้าเป็นออทิสติก จัดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอันเป็นนี่แอสเพอร์เกอร์อาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแอสเพอร์เกอร์ที่เยอะหรือเป็นออทิสติกอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องไปเรียนมหาลัยที่เขารองรับของการศึกษาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็น่าจะช่วยได้เพราะว่าให้คุณให้เด็กอย่างเราเนี่ยไปสอบ แกด ไปสู้กับคนปกติทั่วไปเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกเออสู้ไม่ได้และยิ่งจะทำให้เราอะเสียใจยิ่งทำให้เราเสีย self-esteem เพราะว่าแบบเราทำไม่ได้ไงแต่มันไม่ใช่ความผิดของเราอะเพราะเราทำไม่ได้อะคือมันนึกออกใช่ไหมมันมันไม่ใช่ความผิดของเราที่เราทำไม่ได้แต่มันเป็นเพราะเรามีข้อจำกัดบางอย่างเลยทำให้เราทำไม่ได้อะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพยายามคิดไว้เสมอแล้วกันว่าเราด้อยบางเรื่องแต่บางเรื่องเราเด่นกว่าคนอื่นนี่คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เรา เรียกว่าไงคลายปมแล้วก็แบบช่วยทำให้เราแบบไม่เสีย self-esteem อะไรอย่างนี้โอเคก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเสริมให้นิดนึงกับตอนตอนของตอนของการโดนแกล้งจริงๆ แกด แพด ไม่ได้เกี่ยวกับการโดนแกล้งหรอกแต่ว่าผมเสริมให้เพราะว่าในบทความผมมาเสริมให้ในตอนนี้ผมก็เลยเสริมให้คุณในท้ายคลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นการอำลากันโอเคคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการฝึกงานนะฝึกงานเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยทำงานประจำแต่ว่าณตอนที่เรียนเนี่ยเคยฝึกงานประมาณสามเดือนเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับการทำงานในบริษัทโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับใช้เวลาไปพอสมควรแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ